โอ้ยชีวิต เช้าเช้ามา
ทำงานเหรอ
อะไรก็ไม่รู้
ไปนู่นไปนู่น อันนี้ไปไหนครับเนี่ยแบกของไปไหนครับ
เราไปขายน้ำส้มครับ
พ่อค้าเอ็ก
น้ำส้มไหมครับ น้ำส้มขวดละ95
เฮ้ย
บาท
เราไม่ได้ขายน้ำส้มวันนี้เราอยู่ที่ไหน
อ๋อวันนี้อยู่ที่มหาลัยมหิดลศาลายาครับ
โอ้โหมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะมา ลองรัน ในแบบฉบับของเรา
นี่คือถังเครื่องดื่มของพวกเรา นี่ หรือ
คุณภาพดี เอเวอเรสต์
โฮมโปรมีขายไหมครับ
มีครับเอเวอเรสต์
โอ้โห
แต่วันนี้ขายของสปริงครับยี่ห้อสปริง import เข้ามาเองครับ
ถังแบบนี้เหรอ
รับประกันให้14 วันนะฮะ
เฮ้ย ถังน้ำอ่ะ
ถูกต้องครับถ้าใช้แล้ว
ดีไหม เก็บ
ถ้าเก็บแล้วความเย็นหายเอามาเปลี่ยนได้เลยครับ
โอ้โหดีขนาดนั้น
โฆษณาให้บริษัท
เนี่ยถังน้ำโอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อน นะครับวอร์มละ เดี๋ยวรอบแรก รอบหนึ่งถ้ารอบที่จะวิ่งเนี่ยประมาณ เกือบ3 กิโลมั้งรอบหนึ่ง เดี๋ยววอร์ม ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เจอขาแรงมาวิ่งนะครับวันนี้ อันนี้เรามาถึงโซน ด้านหลังมอนะครับสนามฟุตบอล โซนที่ใช้จัดงานวิ่ง ก็จะเป็น MUSS หรือว่า งานมูลนิธิชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ MU ไม่
MUGR ราชพฤกษ์
Charity กับ MUSS ก็จะจัดตรงเวทีอยู่เป็นโซนแถวนี้ ร่มรื่นดีครับตรงนี้ต้นไม้เยอะ ไฟสว่างดิ
ความร้อนชื้นเอ้ยความร้อนสูง
ความชื้นสูง
ร้อนชื้นสูงวันนี้
วันนี้นะ
ใช่ สมองไม่สั่งงานแล้ว
นี้ 1.8 กิโลเมตรแล้วครับ อยู่ ตรงข้าม ไม่โดนสิทธาคาร รูทนี้เป็น จุดถ่ายภาพนะ เวลามางานวิ่ง มันมีรูป checkpoint ตรงที่เห็น ไม่โดนสิทธาคารอยู่ด้านหลัง เป็นไงบ้างครับ
เมื่อยฮะ
วิ่งช้าเลยเมื่อยเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เพิ่งเพจ6
เราก็จะวิ่งประมาณนี้แหละ5 4 5 ไม่เกิน6ครับ
เคาะไปเรื่อยๆ
ไปวิ่งต่อ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวอะไรมาฝนเหรอ
มาแล้วครับ ขี้ครับ มาแล้วครับ
ผ่านระยะ2 กิโลเมตรนะครับลำไส้เริ่มทำงานแล้วเอก ได้เวลา เราก็อยู่ในโซนตรงนี้อยู่กลับตัวตรงนี้แถวสิทธาคารนะครับ กลับไปที่จุดเริ่มน่าจะประมาณ3 โล นิดๆมั้ง อาจจะแวะ ให้เอกเข้าห้องน้ำหน่อย แวะจิบน้ำเข้าห้องน้ำ
ล้างหน้าล้างตาสินะ
เหรอ
ไม่ใช่ครับ ขี้
เป็น ระบบลำไส้ดีครับ เหมือนเคลื่อนลำไส้มันเคลื่อน ไปครับสว่างแล้วตอนเนี้ย 3 5ยังไม่6 โมง นะยังไม่6 โมงก็สว่างแล้ว
ยังไม่ 6 โมง
เพิ่งยังไม่3 โลเลย สว่างแล้ว อันนี้เดี๋ยว ได้เจอแสงแดดแน่นอน
ดี วันนี้เตรียมแว่นมาให้พร้อม
หอมจัด ไปครับ
ใกล้จะแตกแล้ว กรุงศรี
ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าครับ จุดที่เราเริ่มคณะวิศวกรรมศาสตร์ เข้าไปนู่นเลยไป ข้ามไปนู่นเลย ถนนดีรองเท้าดี ชุดดีด้วยโอ้โห ขายของตลอด
ขายของอีกแล้วนะครับ
ต้องขอบคุณ เพื่อนๆนะครับ ที่สั่ง เสื้อตัวเนี้ย ไลนิ่งวิ่งเล่นไปล็อตแรกประมาณ30 ตัว ขอบคุณมากครับเดี๋ยวกำลังผลิตอยู่นะ เดี๋ยวผลิตเสร็จก็จะส่งไปถึงที่บ้านเลยตามที่อยู่เลย อันนี้แอดขอใส่ก่อน เดี๋ยวข้างหน้าแวะจิบน้ำนะครับแล้วเข้าห้องน้ำกัน
เฮ้ยเห็นไฟ กล้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หลอนเหรอ
หลอน
หลอนนึกว่ามางานวิ่ง นี่เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำตรงนี้ครับ ชิบ แล้วแวะเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็วิ่งยาวเลยทีนี้ ก็ หนึ่งรอบก็แวะจิบน้ำแล้วก็วิ่งต่อนะครับ ให้ครบ15กิโลเมื่อกี้ประมาณ 3.7 รอบหนึ่งนะครับ 3.70 กิโลเมตร กับถนน รอบๆถนนในมหาวิทยาลัยนะครับก็ดีนะถนน มันมีทางที่ให้คน ทั่วไปวิ่งได้นะครับรอบๆเนี่ยอาจจะมีต้อง ลงถนนรอบฟุตบาทบ้างในช่วงหลังนะครับหลังมอที่เป็นสนามฟุตบอลนี้ก็โอเคในช่วงเช้ารถไม่เยอะในนี่นะครับในนี่ก็วิ่งได้ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็แนะนำให้วิ่งใน พื้นที่ที่เขาจัดให้วิ่งเป็นถนนคนเดินนะครับเป็นรอบเล็กๆ 2.2 กิโลเมตร หรือจะตรงฟุตบาทนะครับรอบฟุตบาทนี่วิ่งได้หมดนะครับก็ ระวังรถกันหน่อย ไปครับรอบสองเป็นไร
ตัวเบาตัวเบาขึ้นเป็นกองเลยฮะ
โอ้โหไม่น่าเมื่อกี้วิ่งดูหนักๆตัว นึกว่าแบบปวดเมื่อยอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
ปวดขี้
อันนี้ตัวเบาแล้วครับ รอบที่สองครับไป ถ้าคำนวณแล้วน่าจะประมาณ4รอบ ครับวิ่ง ประมาณเพชรเดิม545ไม่เกิน600แสงมาแล้ว
ผิวไหว ผิวไหวดังสายน้ำ ผิวจัด
เสียดายนะดิวไม่ได้มา เดี๋ยวรอบหน้าดิวบอกว่า จะมาด้วยแล้วก็เบิ้ลวิ่งเบิ้ลเลย ถ้าเราวิ่ง15เขาวิ่ง30
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
อันนี้คือมิงบอกนะ
สุดยอดมาก
แสบทั้งสองคน นี่ก็เริ่มเจอ นักวิ่งนะครับ แต่ยังไม่เยอะ ประมาณ5 โลกว่าแล้วครับ แสงแดดเริ่ม มาละ เป็นไงครับสบายอยู่ไหม
อากาศก็ หายใจง่ายกว่าตอนตี 5นะ
เออจริง
เริ่มโปร่ง
ใช่เริ่มมีลมเบาๆ ถ้าช่วงเช้ามืดเลยนี่จะ ดู
ออกซิเจนต่ำมาก
ใช่ใช่ อยู่ที่เดิมเลย50 ทหาร
6:10 แดดนึกว่า7 โมง
แดดมาเร็วมาก
โอ้ย
6:10
ยังกระแดด7 โมง
อีก200 เมตรครับครบ2 รอบ เพจก็ประมาณเนี่ยครับ555ใช่ไหม
ตอนนี้5:40
เอาล่ะ ไปต่อครับเซตที่3จิบน้ำไปแล้ว จิบน้ำเติมเกลือแร่ ลุยต่อ
ไม่วิ่งก็ไม่ได้นะ
เพราะว่า
ไปกลางทางเนี่ยรอบหนึ่งเกือบ4 กิโล ไม่งั้นเดินกลับคนเดียวนะครับ
ไม่ได้ครับ อีกประมาณ8 โลครึ่งครับ อยู่ MU Lake ด้านหลัง เดินชมตัวเหี้ย เฮ้ยวิ่งชมตัวเหี้ย
เต็มเลย
เต็มเลย ไม่ได้ว่านะไม่ใช่พวกเรานะ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองครับ ส่วนพวกเรานั้นตัว
คนดีครับ
ครึ่งทาง เกือบครึ่งทางของเซตที่3แล้ว มาถึงด้านหลัง
วิ่งทั้งหมด4 เซต
4 เซต ก็ประมาณให้ได้15 โลครับ เพลินๆไป วันนี้เป็นไงผิดหวังไหมที่ได้มาที่นี่วันนี้
ไม่ผิดเลยครับ
เยี่ยมเลยนะ
อากาศดี
โอ้โห รูทดีอากาศดี ถนนดี
ไม่เบื่อดิ
ใช่ แล้วก็ไม่โหดด้วย ไม่ต้องวิ่งดันเนินเนี่ย
15 โลบนสะพาน จะคิดให้ได้
ตายแน่ ตอนวิ่งที่มอเตอร์เวย์มันก็จะมีความแบบ ชุลมุนนิดนึงนะวิ่งออกมาจากบ้านวิ่งบนถนน ข้ามสะพานลอย อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาถึงบนมอเตอร์เวย์มันก็จะแบบ
ใช้ชีวิตบนมอเตอร์เวย์น้อยเดียว
มันเครียดหน่อย ใช่ ใช้ชีวิตบนมอเตอร์เวย์แค่ครึ่งทาง
ก็ต้องกลับแล้ว
วิ่งไปกลับอ่ะวิ่งไปกลับก็3 โลแล้วอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวที่เนี่ย เรามี plan จะมาอีก ตอนวิ่ง20 โล test ครั้งสุดท้าย 3 อาทิตย์ก่อนแข่ง ที่นี่นะครับ
ใส่สุดกำลัง
เดี๋ยวอาจจะชวน บอลทุรัน แล้วก็เติ้ล Elite Is Not Me มาวิ่งด้วยกันที่นี่ ในวันนั้นนะครับ plan ไว้นะ plan ไว้ ให้บอลมาลากเอ็กหน่อย แต่เราก็มีเป้าของเราอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ว่าครั้งนี้เราจะวิ่งแค่ไหนไม่ได้แบบ ต้องเร็วที่สุด แต่เร็วแค่ตามเป้าที่เราตั้งการไว้ตามที่เราซ้อมมา
ตั้งเป้าไม่เยอะ sub 2
sub 2ก็พอครับ พอเอกยัง official sub 2อ่ะยังไม่เคยทำได้ เราเป้าแค่นี้ก่อน sub 2ให้ได้ก่อน ขยับไปทีละนิดๆไม่รีบไม่รีบ
ใช่ ก่อนที่อายุจะ 40 เราต้องรีบทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คุณ40แล้ว ลืมไปเปล่า คุณเป็นลุงแล้ว
รอดเหรอ
อันนี้ก็ถึงโซน สวนสิริรุกขชาตินะครับเนี่ยขวามือ เป็นสวน สมุนไพร นะครับมีต้นไม้ที่ทำเอาไปทำเป็นยา ต่างๆมีพิพิธภัณฑ์นะครับ มาดูงานได้เด็กๆนักเรียนมาดูงาน
แดดร้อน แดดแรง ต้องใส่แว่น
ใส่แว่น นี่ฮะ
ไลโป
โอ้โห
990 บาท
สปอนเซอร์แทรกเข้ารัวๆ YouTube ไม่ต้องแทรกมาเลยนะ แทรกเองเลยนะ
ใช่ ไม่เห็นโฆษณาพอดีใช้ YouTube Premium
อ๋อเลยไม่เห็น
ใช่
นี่ครับ สวนสิริรุกขชาติ มีอาคารเป็นรูปหลังคาเป็นใบไม้ โอเคครับ ก็กลับมาถึง โซนด้านหน้ามหิดลศรีธาคาร โอเคเดี๋ยวเราวิ่งต่อให้ครบเซตที่3ตอนนี้10 กิโลเมตรแล้วครับ โอ้
สุดยอดมาก
อยู่ที่ เรือนศิลปิน แถวแถว วิไลดุริยางคศิลป์
ศิลปินสมชื่อครับ
เอ็กบอกว่า นี่มันตึกร้างหรือเปล่า <laughs> มันไม่ใช่ตึกร้างนะครับมันเป็น ตึกแบบ ปูนเปลือยแล้วก็มีต้นไม้มีสวนไม้ต้นไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ใช้ทำเครื่องดนตรีเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยที่รกๆเมื่อกี้ที่เอ็กถามว่าเฮ้ยตึกร้างหรือเปล่าทำไมมันรกจังอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นสไตล์
ใช่
อารมณ์ศิลปิน
ใช่ เป็นอาคารเรียน อาคารที่เป็น ห้อง ดนตรีอะไรพวกนี้ครับ
เฮ้ย
ข้างหน้าเจออีกแล้ว เอาเว้ย เอาไง
เอาไง
ไล่มันข้ามไปก่อน ไปไปข้ามไปข้ามไป ไปเลยไปเลย ไปไปไป ไปไปไปไม่ไป
โอ้โหไม่กลัว
ไม่กลัว
ไอ้คนน่ะกลัว
ถือว่าเป็น เจ้าถิ่นที่นี่ ตัวเงินตัวทองนะครับกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
เยอะจริง
ใช่ครับ ที่อยู่ในพวกคลองพวกอะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติ11 กิโลเมตรแล้วครับถึงจุด เติมน้ำก่อนออกรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายน่าจะเดี๋ยวไปวนเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวพาไปอีกรูท เพิ่มระยะอีกนิดนึง เติมน้ำก่อน นี่จุดเติมน้ำเรา 3 เซต11 กิโลเมตร
เดี๋ยวแรกครับผม
<laughs> เกิดได้ครับผม นี่ครับวันนี้เราลองเป็นสปอนเซอร์
อ๋อนี่สปอนเซอร์สิ สปอนเซอร์เข้า
เข้า
นะ
ใช่เข้าเซเว่นไปซื้อเลยครับ
ถูกต้อง
<laughs> นี่เราลองดู ของฟรีของฟรี
ของศาลายา
สารยาวันครับสารยาวันเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยอยู่ซอยตั้งศิลป์ เด็กๆไปพักกันเยอะเลยเด็กที่มหิดลเนี่ย
เข้าไปสอบถามหิ้วของเขามาแพ็คนึง ไม่ได้ไปอยู่กับเขานะ
<laughs> อุตส่าห์โฆษณาให้แล้ว
รอบสุดท้าย
เซตที่3เซตที่4ครับ แต่นี่แถมเดี๋ยวมีแถม
พาเขาป่าดงดิบหน่อย
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าไปแล้วท้อใจเลย
เดี๋ยวไปทางเทคนิคการแพทย์แทนนะ นิดนึง แต่ไม่ต้องไปถึงคอนโด นี่เราเพิ่มเส้นทางรอบสุดท้ายครับ ตัดมาทางคณะเทคนิคการแพทย์ เป็นคอนกรีต โอ้โห
ดูเรื่อง
ดูเรื่อง
สะเทือนหัว
คอนกรีตนี่คือรูทที่รูทวิ่งจริงด้วยนะรูทแข่งด้วยนะ นี่ครับ อยู่ คณะเทคนิคการแพทย์ข้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น คลองสวยมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ที่เลนจักรยานเนี่ยเวลาเราวิ่งเดินเขาจะวิ่งข้างบนนู้น มีร้านส้มตำด้วยเลยนี่
เขามีตูด
นู่นทางหน้าอีกตัวหนึ่ง เห็นปะ
ข้างๆมีแล้วตัวหนึ่ง
ข้ามถนนอยู่ข้างๆตัวหนึ่ง ในเพื่อนในตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง มอไซค์
นี่ครับมังกรโกโมโด
นี่มาถึงแถวข้างสนามเทนนิสครับ เรามาจากสถาบันเด็ก คณะสัตวแพทย์ แล้วก็มา บรรจบเส้นด้านหลัง วิ่งไป MU เล็ก มอไซค์มา เส้นด้านหลัง รอบสุดท้ายครับ อันนี้เราขยับเพจให้เร็วขึ้นนิดหน่อย เพจเท่าไหร่เอ็กซ์ตอนนี้
5:30
5:30เลยเหรอโอ้โห เพจนี้ยาวๆได้ไหมจนถึง
ต้องลอง
<laughs> 3 กิโลกว่าแล้วครับ
แดดส่องตา
ไม่เป็นไรเรามีแว่น หลบรถนิดนึงนะ14 กิโลเมตรแล้วครับ เข้าช่วง1 โลสุดท้าย ไปครับ เซตสุดท้ายนี่เราวิ่งเร็วกว่าเดิมนิดนึงครับ ประมาณ5:40 5:45ไปครับ ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายครับ โค้งอินเตอร์ แล้วก็ทางตรง ไปจบ จุด finish ของเราวันนี้ pace เท่าไหร่ครับตอนนี้ pace
5:30ครับ
5 ขึ้น เป็น long run แบบ negative แค่เซตสุดท้ายครับ ลองไปแตะที่ pace ต่ำลงมา pace เร็วขึ้นหน่อย ให้ร่างกายได้ชิน เวลาวิ่งจริงแล้วอาจจะต้องมีการเร่งในช่วงท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เขาได้ลองด้วย
ใกล้แล้ว
ใกล้ถึง
ใกล้ใกล้จะเป็นลมแล้ว
<laughs> เฮ้ยสบายสบาย นะครับ200 เมตรสุดท้าย
6:30
30แล้ว โค้ชพาวิ่ง
ฮะ
ระยะโค้ชหายใช่ไหม นาฬิกา
เย้ครบแล้วเนี่ย
GPS ของเรามันเพี้ยน จริงมันครบแล้วแหละ แต่วิ่งให้มันครบ ระยะ15 โลเฉย แถมไป100 เมตร แดดมาแล้วครับ มหิดลศาลายา โอเค ว้า15 กิโลเมตร เช้านี้ เรียบร้อย
โอ้
จบบริบูรณ์ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ขอบอก
ว่า
ถ้าไม่เคยซ้อมมานะแค่15 โลยังจะตายเลยถ้าไม่เคยซ้อม
วันนี้เป็นไง
ก็
พอได้อยู่
พอได้อยู่ หัวใจก็
ขึ้นขึ้นลงลง
โซน4โซน 3อยู่เงี้ย
โอเคครับ
เชื่อไม่ค่อยได้
ถือว่าเป็นการซ้อมนะครับ
แต่ ระยะนี่เท่าเดิมเป๊ะทุกรอบ น่าจะเชื่อได้
ระยะเป๊ะ มีรอบสุดท้ายไงที่เราวิ่งเพิ่ม ออกไปทางเทคนิคการแพทย์
ไปดู heart rate ก่อนสิ
เพิ่มมาให้มันพอดีเนี่ยให้มันกลับมาถึงตรงนี้ประมาณ15 โล
มีโซน5ด้วย นาทีครึ่ง
เหนื่อยไหมความเหนื่อยเป็นไง ความเหนื่อย
ให้7 เต็ม 10
โอ้ เราต้องซ้อมต่อไป
ต่อได้อีกนะ
นี่
แต่ว่าวันหลัง
คุยจัด วันหลังเหรอ ไม่ใช่วันนี้
ใช่ใช่
รอดิว มาซ้อมกันใหม่ นี่ก็เป็น15 โล นานแล้วมั้งไม่ได้วิ่งระยะนี้เนาะ
บนมอเตอร์เวย์ก็แค่13
อันนี้ก็คือวิ่งแบบต่อเนื่อง
ใช่
เกือบจะต่อเนื่องอ่ะถ้าไม่นับตรงที่เราหยุดกินน้ำแวะโฉบแวะกินน้ำแล้วก็วิ่งต่อแป๊บเดียว
กินน้ำประมาณ 15 วิ
ประมาณนั้นนะครับแล้ววิ่งต่อ
แต่ไม่นั
ไม่ได้หยุดอะไรเยอะ
บแวะขี้ก็ประมาณ5 นาทีต่อรอบแรก
รอบแรกนั่นแหละที่แวะเข้าห้องน้ำเฉย นะครับ save ก่อน
กดปุ๊บ delete
หาย
ร้องเลยนะ วิ่งใหม่
กี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้
7 โมง
7:05
โอ้โห เช้าจัด
วิ่งไวจัด
หมายถึงว่าเราวิ่งไว
เมื่อออกมาวิ่งไวจัด
ออกมาไว
ไม่ได้ความเร็วไม่ได้เร็วเลย
เริ่มวิ่งเหมือนอยู่บ้านเลย
ถูกต้อง
เรามาเร็วนี้เรามาเตรียมตัวนะครับ โอเค กินน้ำก่อนไป เสร็จแล้วก็ stretching ก่อน ตึงจัด ดูเหงื่อครับดูเหงื่อ โอ้โหเป็นเม็ดๆเลย น้ำหยดติ๋งๆ เอาน้ำราดตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
เหงื่อออกล้วนๆ
นี่เหงื่อ โอ้โห เหงื่อเยอะจัด
แล้วรองเท้ามันจะมาอยู่ได้
ไม่พอกันพอกัน อากาศมันชื้นนะวันนี้เมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็จะชื้นๆหน่อย
สองจอมแสบ
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้
เหน็บแนม เหน็บแนมที่
ซ้อมเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับกำลังกลับบ้าน เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหิว หิวข้าว เราเปลี่ยนใจแล้วครับ เรามากิน ข้าวเกาเหลาเลือดหมูอยู่ตรงข้ามมอเลยนะครับ ข้ามมหิดล ร้านอร่อยร้านนี้ มีกาแฟด้วยนี่ลิตาคาเฟ่ด้วย มีกาแฟด้วย นี่ครับต้องหาเอ็กก่อน ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยโอนให้
นี่ครับได้โต๊ะแล้ว อันนี้เปลี่ยนแผนใช่ไหมเมื่อกี้บอกข้าวมันไก่
นะ ถูกต้อง
เหงื่อแตกอ่ะทิชชู่ แล้วกินเนี้ยกินร้อนด้วยนะ โอ้ตาย
ไม่เป็นไร
นี่ครับมีกาแฟ นี่มาแล้วครับ
ที่สุดเลยนะทำเลนี้
ใช่
บ้านตัวเองด้วยใช่ไหม
เกาเหลาเลือดหมู
ดูทรงแล้วบ้านตัวเอง
น้ำพริกแจ่วใช่ข้าวเปล่า เอ็กได้แล้วครับ อะไรมั่งอ่ะ ขายทุกอย่างปะ
ฮะ
ไม่เอาตับอย่างเดียว
ไม่ครับ ไม่เอาจี้กับไม่เอาตับ
นี่มีหมูเด้งด้วย โอเคเดี๋ยวขอเวลากินก่อนนะครับ ปิดท้ายครับปิดท้าย ลิตาคาเฟ่